ดูเกม น้อยประจำวันฮะ วางเจ้าพบนายหยามฮะแล้วก็เพื่อนอีกหนึ่งคนฮะฝั่งนี้นำโดยจันชาติ
ต่ำ
บุญจัง แล้วก็เจ้าออยฮะ ขอลืม 0-0 ฮะ
ชงตะกร้อแบบบ่ต้องก่อนปึ้งขึ้นไปไปหาเตะ ฉีดชงให้แต่ซุ้มนั่นนะ
เรียบร้อย 1-0
ก็ห่างไป
2-0
เฮ้ย
3-0
มาตายอีวะ
3-0 เรียบร้อย
ใจดีนะมาบ้าง
1-3 1-3 ไป สองเท่าวะ ปาดมาลูกนี้เจ้าอ้อยได้อยู่ยกมา เหมือนกันโดดมาลูกนี้ ก็นั่งเฮ็ดอย่างนี้
อะไร โน่นข้างล่างน่ะใต้ฝาใช่ไหม
เนี่ย
เฮ้ย เกือบเกี่ยวฮะลูกนี้โอ้โหจอย ปักหมาลูกนี้โอ้ย
กี่ทุ่มแล้วพี่2 ทุ่ม 10 นาที ต้องชนะแหละไอ้พวกมัน
ไม่เมื่อยมันไปยกวะ
ว่าใครว่าคนเนี่ยแหละยก
เรียบร้อย
โอ้ยพวกใจให้อีกลำบากอีก
เตะมาหาคนนี้
ปักกันชาติโอ้ยหงายหลังฮะ ถึงขั้นหงายหลังฮะ ไปกันต่อครับ เพื่อนหมาลูกนี้โอ้โหถึงคอนเนต ออก
เอาเหรอไม่ต้องคิดอะไรมากเลย
เหลืองนั่นเหลืองนั่นน่ะ
วันนี้จานชาติมาสดสุดเลยตัวเสริม <laughs> เรียบร้อยโอ้สืบแรงจัดเด้อ ไม่ธรรมดา ยอดมา ยกด้วยซ้ายบุ้มโอ้ย อย่าไปครับ
เอาไปดู ดักตะกู สบายใจเลยออย
เฮ้ยเกี่ยวเฉย เรียบร้อย
ตัวชงตัวนั้นที่เก่าเลยมันไม่ดึงไว้ให้พ่อมา ปวดหัวเหรอวะ
ยอดมาโอ้โหเปิดได้สวยแมงล่ำพร้อมนี่ไงออก <laughs> พ่อใหญ่เราเห็นยังพ่อใหญ่ เรียบร้อย ยกเลยดำเลย ดำเลย
ผมเลงแล้วเมื่อกี้เอาเลย ก็เลยกันเนี่ย
ดำเลยดำเลย
ผมว่าจะคนเดียวผมจะสองจิตสองใจอยู่เอ้ย
มาเลยมา
ขอบคุณครับ
แก้วแก้วแก้ว
ครับครับขอบคุณครับ
คนแก ซ่อมปั๊ม
โอ้เย็นเย็นมาหมดเลย
เออลมหนาวพัดมาแล้วเนี่ย
โอ้โหเปิดลูกนี้กล้องไม่ทัน คำฟ้าลูกนี้โอ้โห นั่ง กอดเข้า ซึมเศร้าเอาจังได้ดี ไปกันต่อครับ เสือบาลูกนี้โอ้โหยังไม่ข้ามอ่ะ จานชาติวันนี้จะโชว์ฟอร์ม top form man of the match ประจำวันหรือเปล่าฮะอัดไปลูกนี้โอ้โห บอ นึกว่าอยู่ทะเลเนี่ย ยกอย่างนี้เนี่ย
เอาน้ำนี่ยังไม่หมดเลย ตายแล้วกู
โอ้โห แปะเบาๆลูกนี้ เปลี่ยนถุงเท้าเลยเด้มือนี่คือว่าเก่งว่ะ ไป เฮ้ยอุ้ย
อ้วนมึงสังเกตแล้วไปนี่ กินน้ำเปล่า
เนาะ
มันเล็กอะ
ครับ
เขาให้ยกขวดเบียร์ขวดน้อยนั่นน่ะ ไม่ให้ใส่แก้วดอก
เขาคือปล่อยกันคือแต่สองคนนี่จริงๆเอาได้นี่แต่ว่าปล่อยซื้อๆนี่
เรา
แต้มเท่าไรแต้ม 6-2แมน นะ เฮ้ย
โอ้ยเอา
ได้
ไปดิ
เฮ้ย
เฮ้ยจะเข้าคอนเสิร์ตเลยนะเฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยยังอยู่
ระวังระวังอย่าออกไปไม่เป็นไร
หญ้าตายวะละหญ้า จะได้ กระโถ ไม่เป่าตังอ่ะ ตัง80เอง
ไม่มี
เอาล่ะ80 บาทเอง
เออรู้แล้ว
เอานี่ละเขาจัง
เลขนี้ไม่มี ตอนหลังดูเมื่อกี้ มันมีแต่สองตัวเอาสามตัว ก็จะสองมีอยู่แต่ว่าสามตัวไม่มีเก้า
ไปกันต่อครับอาจารย์ชาติ
5-7
ปัด โอ้เรียบร้อย ไม่ธรรมดาจริงๆครับอาจารย์ชาติต้องบอกว่าเขามากับ มอเตอร์ไซค์จริงๆฮะ ปัด โอ้โห
เนี่ยไม่มี9
อืม
อืม แต่
อ๋อครับ
ข้อ72มีสอง ข้อสองตัวมี แต่จะเอาสามตัวไง <laughs> นั่นว่าตาดีแล้วก็ไม่มีหา
ปัด เอ้ยโอ้โหเขาแตกฮะลูกนี้
97
19-17ครับ ปัด โอ้โห เสียบได้แล้วมาแอคกล้องด้วยนะอาจารย์ชาติ
89
18-19ครับ โอ้โห ขุดหลุมฝังตัวเองหรือเปล่าฮะ 20-18ฮะ แต้มเดียวเกมครับ ปิดเลยหรือเปล่าหยอดมาเนียนๆลูกนี้ล้น ยังอยู่หรือเปล่า โอ้ ถึงขั้นต้องขอร้องให้รับเลยทีเดียวเชียว
ไปมาเอาพี่จำได้ครับพี่